คอนเฟิร์มแล้ว aespa เตรียมขึ้นเวที Coachella ปี สองพันยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ หลังจากที่ลือกันมาสักพักในที่สุด เอส เอ็ม Entertainment ก็คอนเฟิร์มแล้วค่ะ ว่าสี่สาว aespa จะได้ขึ้นเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Coachella ปี สองพันยี่สิบสอง ณ เมืองอินดิโอรัส แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ตามเวลาท้องถิ่น หรือวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ตามเวลาในไทยค่ะ และหลังจากที่แฟนๆ ไมหรือแฟนคลับของ aespa เฝ้ารอลุ้นตลอดทั้งสัปดาห์ว่า aespa จะได้บินไปอเมริกาอีกครั้ง เพื่อทำการแสดงในเทศกาลดนตรี Coachella ปี สองพันยี่สิบสอง หรือไม่ เพราะสาวๆโพสต์บอกใบ้ผ่าน Instagram Story และแอปพลิเคชัน Bubble ล่วงหน้าให้แปลกใจกันเล่นๆ ในที่สุด เอส เอ็ม Entertainment ต้นสังกัดก็ออกมาคอนเฟิร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าสาวๆจะได้ขึ้นแสดงบนเวที Main Stage ของงาน Coachella ปี สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ตามเวลาท้องถิ่นในสหรัฐอเมริกา และแน่นอนค่ะสี่สาวคารีน่าวินเทอร์ จีเซล หนิงหนิง เตรียมขนเพลงฮิตอย่าง Black Mamba Next Level และ Savage และเพลงใหม่ล่าสุดที่ยังไม่เคยปล่อยให้ฟังมาก่อน มาเซอร์ไพรส์กับแฟนๆที่งานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่ง aespa กำลังจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากประเทศเกาหลีใต้วงแรกที่ได้รับเลือกให้ขึ้นโชว์บนเวทีหลักของเทศกาลดนตรี Coachella โดยก่อนหน้านี้วง Blackpink เคยมาแสดงคอนเสิร์ตที่ Coachella มาแล้วในปี สองพันสิบเก้า แต่เป็นการเล่นบนเวทีซาฮาราซึ่งเป็นเวทีรองค่ะ และก่อนหน้านี้ aespa ก็ประสบความสำเร็จสร้างความฮิตติดต่อกันถึง สาม เพลง ตั้งแต่เพลงเดบิวต์ Black Mamba Next Level จนไปถึง Savage โดยเฉพาะอย่างยิ่งมินิอัลบั้ม Savage ของ aespa ที่สามารถติดอันดับ ยี่สิบ บนชาร์ต Billboard สองร้อย ของสหรัฐอเมริกาได้ พร้อมสร้างสถิติเป็นอันดับที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับอัลบั้มแรกของ Girl Group K-pop ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นที่นิยมในระดับโลกของ aespa ค่ะ และครั้งนี้ aespa จะได้ขึ้นเวที Coachella สองพันยี่สิบสอง ในปีเดียวกันกับวงรุ่นพี่ Epik High ที่ขึ้นแสดงไปแล้วเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน และ ซี แอล ที่พา ทู เอนีวัน เซอร์ไพรส์ reunion ในรอบ หก ปี บนเวทีของ เอส เอส Rising วันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารของวง aespa ที่เรานำอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ